สวนสัตว์เกือบจะทั่วกันแล้วนะครับ แต่ก็มาเจอชาวนาคนหนึ่งไม่ทราบเหมือนกันว่า มาทำอะไรอยู่ในสวนสัตว์นี่นะครับ เชิญชาวนาบอยครับ V8
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เชิญนั่งครับ นี่อาไม่รู้เลยนะ ว่าเดี๋ยวนี้ชาวนาเขาแต่งตัวกันแบบนี้ <laughs> เป็นชาวนาไฮเทคจริงๆ
ครับผม
แต่งตัวอย่างนี้เลยนะครับ น้องบอยจำได้หรือเปล่าว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว น้องบอยต้องออกมายืนอยู่ข้างหน้า
ครับจำได้ครับผม
นะครับตรงนั้นนะครับ ทำให้วันนี้เรารู้สึกกังวลแล้วก็เครียดมากขึ้นหรือเปล่า
ไม่รู้สึกเครียดครับแต่แบบ
ไม่นะ
ครับรู้สึกดีมากๆที่ได้กลับมาอีกครั้ง
ครับ
ครับ
อยากจะให้คุยกับบรูน่านิดหนึ่งไหมในฐานะที่เราเนี่ยแกล้งเขาไปเยอะ <laughs> เป็นคนที่แกล้งบรูน่าไปมากเลยตอนนี้บรูน่าคงดูอยู่ จะขอโทษจะสวัสดีกับบรูน่าหน่อยไหมครับ
ก็อยากจะบอกว่าคิดถึงน้องบูน่านะครับแล้วก็พวกเราทุกๆคนก็คิดถึงน้องบูน่า แล้วก็อยากให้เขาสู้ต่อไปครับ
ครับ ก็คงได้เจอกันนะครับยังไงก็ต้องได้เจอกันอีกทีนี้รูปงู
ครับผม
วันนี้ <laughs> มาเป็นงูของน้องบอย ดูยากมากเลยไม่รู้นึกก็กระปุกออมสิน นี่งูเหรอฮะ
มันเป็นงูที่งูเห่า
อ๋อเป็นงูเห่าด้วยนะฮะ
ครับงูเห่าครับ งูเห่าที่น่ารักครับผม
น่ารักสิเพราะว่าครูบอกว่าตาเหมือนน้องบอยเลยใช่ไหม
แต่มันแฝงมาด้วยความแข็งแกร่งและ ร้อนแรงในตัวครับผม
น่ารักแข็งแกร่งแล้วก็ร้อนแรงด้วยนะครับ
ดูดวงตามันสิครับ
นี่คือรูปที่น้องบอยอธิบายให้ฟังนะครับมีทั้งน่ารักแข็งแกร่งนะครับ ขอคะแนนมา ลืมไปจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนมาพูดกับ แฟนๆนิดนึง
ขอคะแนนเหรอครับครับผมก็ ผู้ชายธรรมดาธรรมดานะครับ ที่มีเสียงรักในที่มีใจรักในเพลงแล้วก็ถ้ารักผมก็ช่วยโหวตด้วยครับผม ขอบคุณครับ
ครับ แต่จริงๆแล้วผมถือว่าเป็นผู้ชายธรรมดาที่ไม่ค่อยธรรมดาเท่าไหร่นะครับ ทั้งในด้านความสามารถในด้านการพูดจาน้องบอยค่อนข้างจะเป็นคนที่น่ารักทีเดียวนะครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ น้องบอยพร้อมที่จะไปตามหางูเห่าหรือยัง
พร้อมแล้วครับผม
แต่เดี๋ยวก่อนถามนิดนึงก่อนว่าจริงๆแล้วเป็นคนกลัวงูหรือเปล่าเนี่ย
ไม่กลัวครับไม่กลัว
ไม่กลัวจริงๆเหรอ
ครับ
จับได้ไหม
อ๋อไม่กล้าจับเขาแต่
อ๋อไม่กล้าจับ
ไม่กลัว
ไม่กลัวแต่ว่าไม่กล้าจับงูหลามจับได้ไหมงูเหลือมที่มันไม่กัด
รู้ ก็ถ้าให้จับก็จับได้ครับผม
จับได้งูเห่า
ครับ งูเห่านี่ไม่กล้าครับ
งูเห่าไม่ไหวแต่วันนี้น้องบอยต้องออกมาตามหางูเห่าจะกลัวหรือไม่กลัวก็ตามแต่ต้อง ตามหางูเห่าให้ได้ครับเชิญตัวนั้นเลยครับน้องบอยโชคดีครับ V8 ครับ
ขอบคุณครับ
ครับความจริงแล้ว เราเคยเรียนหนังสือนิทานเรื่องนี้มีคำสอนให้เรา ไว้เตือนใจมากมายทีเดียวนะครับแต่ว่าสำหรับน้องบอยวันนี้จะสอนอะไรบ้างกับเพลงชาวนากับงูเห่าพบกับน้องบอย V8 ครับ
ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉันจริงๆยินยอมทุกสิ่งให้เธอทิ้งไป ฉันขอแค่เพียงให้เวลาหน่อยได้ไหม อยากเล่านิทานให้ฟัง ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง ไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตาย สงสารจึงเก็บเอามาเลี้ยงโดยไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดายกลับต้องตายด้วยพิษงู ขอเสียงงูเห่าหน่อยครับ นิทานมันบอกให้ยอมรับความจริง ว่ามีบางสิ่งไม่ควรไว้ใจ อะไรบางอย่างให้ทำดีสักแค่ไหน ไม่เชื่องไม่รักไม่จริง คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ ชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดายกลับต้องตาย ด้วยพิษงู เป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดายกลับต้องตาย ด้วยพิษงู เป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดายกลับต้องตาย ด้วยพิษงู ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชาวนากับงูเห่านะครับจากน้องบอย V8 เชิญครูเป็ดครับ
บอยยังพังกำแพงไม่ออก นะครับ บอยยังมีความเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่นะครับสังเกตได้ตั้งแต่ตอนไปนั่งคุยกับอาต้อย นะฮะ พี่อยากให้บอยถ้าบอยมีโอกาสอีกอยากให้บอยผึ่งผายกว่านี้นะครับ นี่นั่งเหมือนไปสารภาพผิด จริงๆเรากำลังจะมาแสดงข้างหน้านะครับแล้วก็ การที่เราเดินไปคุยกับอาต้อยเนี่ยเราต้องเริ่มปลุกเร้าตัวเองตั้งแต่ตรงนั้นเรานั่งค่อมๆแล้วก็พูดเสียงเบาๆมันไม่ทำให้เราฮึกเหิมขึ้นนะครับนี่คือจุดใหญ่เลยนะฮะ ร้องก็มีเพี้ยนอยู่ประปรายนะครับแต่จุดหนึ่งก็เมื่อกี้พี่นั่งลุ้นอยู่มันมีประโยคที่ยาวๆที่จะ พิสูจน์เรื่องลมหายใจเราแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสีย ได้ อีกคำเดียวน้องถ้าน้องเก็บได้น้องจะเท่กว่านี้นะครับน้องไปหล่นคำสุดท้ายนะครับ นะฮะยังไงพยายามพังกำแพงให้ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ คุณสุธีครับเชิญครับ
ครับ ก็ วันนี้น้องบอยทำได้ดีนะครับ หลังจากที่ได้ฟังเสียงพูดของน้องบอยที่แหบนะครับ แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่คืออย่างที่ครูเป็ดบอกอะเรื่องความเป็นร็อกเนี่ย มันต้องใช้อะไรอีกเยอะ มันนอกจากการที่เราจะร้องได้ตรงแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอารมณ์นะครับ ร้องเนี่ยบางครั้งเนี่ยนักร้องร็อกเนี่ยเขาสามารถที่จะร้องเพี้ยน ไปกว่าโน้ตก็ได้ก็คือว่าอาจจะด้วยความมันหรืออะไรก็ตามเพราะเขาหลุดนะครับตรงจุดเนี้ย มันยังไม่มีในน้องบอยเอ้ยไม่ใช่ ยังไม่มีในน้องบอยนะครับแล้วก็เรื่องของพลังในการท่าการแสดงท่าต่างๆเนี่ยมันยังติดขัดอยู่การหนีบแขนนะครับการปวดท้องอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้พลังมากกว่านี้แล้วแสดงออกกับท่าทางนะครับแล้วมันทุกอย่างมันจะปลดปล่อยมากขึ้นครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณเจนนิเฟอร์ครับ
เป็นนักร้องคนเดียวนะคะที่ดิฉันดูแล้วรู้สึก เขาหล่อแบบลังเล คือประโยคแรกที่ยืนอยู่ข้างหน้านั้นต้องสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองอย่างที่ครูเป็ดบอกนะคะเขาทำหน้า คือลังเลงูมาเต็มแล้วน้องมายังลังเลอยู่เลยนะคะแต่ว่าหน้าตาของเขาทุกครั้งที่เห็นหน้าเขาก็จะทำท่าแบบเหงาจนถึงโหงยนะคะ แต่ว่าไอ้ความเหงาความโหงยเนี่ยมันทำให้เกิดความในพูดในแง่ของคนฟังที่เป็นผู้หญิงจะทำให้เกิดความสงสารแล้วบางทีความสงสารก็คือฐานของคะแนนนิยมวันนี้เอาไปเลย
ขอบคุณครับ
น้องบอยครับ V8 ครับ ขอให้โชคดีนะครับ